เราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเราเข้าสู่ภาวะดื้อต่ออินซูลิน เดี๋ยวนี้โค้ชปูแน่นมาบอกวิธีการสังเกตแบบละเอียดให้ดูเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงข้อสังเกตว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะ insulin resistance หรือว่ามีภาวะดื้อต่ออินซูลินอยู่หรือเปล่านะครับผม ซึ่งผมรวบรวมวิธีการดูเนี่ยนะครับมาทั้งหมด 3 แง่มุมด้วยกันครับ แง่มุมแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของการดูแบบผิวๆนะว่าแบบเอ้ยคนคนนี้หรือว่าตัวเราเนี่ยนะครับมีภาวะดื้อต่ออินซูลินหรือเปล่านะครับ ต่อมาคือวิธีการดูที่มันลึกขึ้นนะครับผมดูที่ผลเลือดของเรา ดูที่ค่าไตรกลีเซอไรด์ดูที่ค่าตัวของ HDL LDL ของเราครับว่ามันต้องอยู่ใน mark เท่าไหร่ เราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยเรามีภาวะดื้อต่ออินซูลินแล้วนะครับ และอีกวิธีการหนึ่งที่เราสามารถสังเกตได้ง่าย ๆ คืออาการที่มันสื่อออกมาแล้ว ผ่านร่างกายของเราเนี่ยนะครับว่ามันมีอาการอะไรบ้างครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้แบบละเอียดแบบสับเลยทีเดียวครับผมรับรองว่าเดือดแน่นอนครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สิ่งแรกนะครับที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนครับ คือภาวะ insulin resistance คือภาวะที่ร่างกายไม่ตอบสนองต่ออินซูลิน หรือตอบสนองต่ออินซูลินได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นครับ สาเหตุหลักๆ มีหลายอย่างด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อย active ไม่ค่อยออกกำลังกาย กินอาหารที่มีแป้งแล้วก็น้ำตาลสูงมากเกินไปนะครับผม แล้วก็มีการทานอาหารประเภท processed food นะครับต่างๆ เหล่านี้สะสมกันเป็นระยะเวลานานนะครับ จนกระทั่งร่างกายของคุณครับมีภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินคือร่างกายมันไม่สามารถที่จะดูดซึมเอาตัวของกลูโคสเนี่ยนะครับผมเข้าสู่ตัวของเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเหตุทำให้คุณเข้าสู่ภาวะความดันโลหิตสูง เบาหวาน และโรคหัวใจในที่สุดครับ ซึ่งภาวะ insulin resistance ถือว่าเป็นหน้าด่านนะผมประตูบานแรกที่คุณจะเดินทางเข้าสู่ปัญหาเรื่องของสุขภาพนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามันมีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับผมเราจะได้หาวิธีการแก้แล้วก็สามารถถอยกลับมาสู่ภาวะปกติได้ทันท่วงทีนั่นเองครับผมวิธีการนะครับดูง่ายๆนะครับผมสำหรับสายฟิตเนสครับเราจะดูกันที่ตัวของ body fat ก่อนนะครับผมในมุมของเทรนเนอร์นะครับหรือว่าคนที่สนใจเกี่ยวเรื่องของการทำ IF หรือว่าเรื่องของการทำ bulking cutting พวกนี้ครับผมครับมักจะดูตัวของ body fat เนี่ยเป็นหลักใช่ไหมครับก็คือตัวของมวลไขมันที่อยู่ในร่างกายของเราครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อ้วนมากนะครับก็จะมี body fat ที่สูงหน่อยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 25 26 27% 30% อะไรพวกนี้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลปกตินะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 จนถึง 20%นะครับสำหรับตัวของ body fat นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 22 นะครับผมจนถึง 25% ของ body fat ของคุณครับเนี่ยก็จะเป็น mark ของ body fat นะครับที่เราจะรู้ว่าเราอยู่ในภาวะไหน แต่เกิดว่าใครเป็นสาย lean มากนะครับก็ผู้ชายจะมี body fat อยู่ที่ 12 ลงมานะครับส่วนผู้หญิงจะมี body fat อยู่ที่ 21%ลงมาครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาย six pack ครับจะอยู่ที่ 17%ลงมานั่นเองสำหรับตัวของ body fat ครับแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า body fat เท่าไหร่ ถึงจะมีทรงของคนที่เริ่มนะครับผมเริ่มที่จะเป็น insulin resistance ครับผมนะครับถ้าเกิดตามตำราครับเขาได้ทำการวางลำดับนะครับของตัวของ body fat ว่าเฮ้ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มฟิตนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็น athlete นะครับแล้วกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ lean แล้วก็อีกกลุ่มนึงจะเป็นกลุ่ม average ครับผมนะครับโดยกลุ่มที่มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะ insulin resistance แบบเหมือนเล็กๆเบาๆครับผมคือถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะครับจะมี body fat อยู่ที่ 17% ขึ้นไปนะครับในขณะที่ผู้หญิงครับผมจะมีตัวของ body fat เริ่มต้นที่ 24%ขึ้นไปครับนี่คือเป็นสัญญาณบอกว่าคนทั้ง 2 กลุ่มนี้ครับผมนะครับทั้งชายและหญิงครับจะเริ่มมีภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเริ่มออกกำลังกาย โปรแกรมแรกที่คุณควรต้องใส่ใจ ไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินด้วย เพื่อให้ตัวของคุณนะผมไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงครับสามารถเข้าสู่ภาวะ insulin sensitivity หรือว่าทำให้ร่างกายมีภาวะที่มันไวต่ออินซูลินได้ครับมันก็ช่วยทั้งเรื่องของรูปร่างนะครับผมการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เรื่องของสุขภาพโดยรวมของทั้ง 2 เพศด้วยนั่นเองครับผมนะครับนี่คือเป็นวิธีการดูแบบง่ายๆพื้นๆสำหรับเทรนเนอร์ที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็รูปร่างของตัวของนักเลงของเรานั่นเองครับและอีกวิธีหนึ่งครับที่จะทำให้รู้ว่าคนคนนั้นนะผมที่เรากำลังดูอยู่หรือว่าแม้แต่ตัวเราครับมีภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินครับก็คือมันไม่ใช่เพียงแค่ตัวของ body fat เท่านั้น ถ้าเกิดบางคนเนี่ยนะครับไม่รู้เลยว่า body fat ของตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ ให้ย้อนมาดูที่ตัวของ BMI ครับผมนะครับค่า body mass index ครับผมค่าดัชนีมวลกายของเรานั่นเองครับโดยค่าดัชนีมวลกายนะครับของคนที่มีภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินนะผมเริ่มที่จะดื้อต่ออินซูลินนะครับผมจนกระทั่งดื้อมากๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลที่เป็น overweight นะครับจะมีตัวของ BMI นะครับอยู่ที่ 25 นะครับจนถึง 29.9 นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นคนที่น้ำหนักเกินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามนะครับในขณะที่คนที่มีตัวของ BMI นะครับอยู่ที่ 30 นะครับขึ้นไปครับผมจะอยู่ในกลุ่มของ obesity คือกลุ่มของคนที่เป็นคนอ้วนครับโดยส่วนใหญ่แล้วครับคนที่มี BMI อยู่ที่ 30 ขึ้นไปครับมักจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพแล้วนั่นเองครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นบางคนครับที่มีการที่แบบร่างกายไม่ active เลย ไม่ค่อยออกกำลังกายเลย แล้วก็มีโภชนาการนะผมมีการกินอาหารที่แย่นะครับบางทีเนี่ยนะครับไม่ต้องรอให้ตัวของ BMI เนี่ยมันถึง 30หรอกครับอยู่ที่ประมาณ 25 26 27เนี่ยนะครับก็เริ่มเจอแล้วว่า มีอาการที่ไม่พึงประสงค์ครับผมซึ่งภาวะแรกที่คุณจะเจอคือ metabolic syndrome ครับซึ่งภาวะ metabolic syndrome ครับผมจะเป็นอาการของคนที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของระบบเผาผลาญนั่นเองครับคือเป็นพวกที่ระบบเผาผลาญพังนั่นเองคือพูดง่ายๆนะครับคือร่างกายมันมีความดื้อต่ออินซูลินแล้วใช่ไหมครับผมและร่างกายกำลังจะเข้าสู่ความป่วยแล้วนะครับคือเริ่มจะเข้าสู่ stage ของการเป็น pre-diabetic นะครับนั่นก็คือการที่เขาเริ่มที่จะเข้าสู่ความเป็นโรคเบาหวานแล้วแต่ยังไม่เข้านะครับแต่ว่าเริ่มที่จะเข้าแล้วครับผมซึ่งอาการที่เรียกว่า metabolic syndrome ตัวนี้ครับผมเราจะมีวิธีการดูแบบง่ายๆครับมีอยู่ 5 อย่างด้วยกันนะครับ1เลยคือคนคนนั้นนะครับมีตัวของรอบเอวนะครับถ้าเป็นชายนะครับจะอยู่ที่ 40 นิ้วขึ้นไปนะครับในขณะที่ผู้หญิงจะมีรอบเอวอยู่ที่ 35 นิ้วครับและในส่วนของ blood glucose ครับผมคือตัวของค่าน้ำตาลในเลือดครับคนกลุ่มนี้ครับผมจะมีค่าน้ำตาลในเลือดนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 110 นะครับความดันโลหิตนะครับจะอยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 130 นะครับค่าไตรกลีเซอไรด์นะครับผมจะอยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 150 และถ้าเกิดไปดูในส่วนที่มันลึกขึ้นนะครับก็คือตัวของไขมันดีแล้วก็ไขมันเลวครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวของไขมันดีครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของระบบเผาผลาญและมีภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินนะครับผมและกำลังจะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะครับผมกำลังจะเป็นนะครับจะมีตัวของค่า HDL ก็คือค่าของไขมันดีเนี่ยนะครับอยู่ที่น้อยกว่า 40 ในผู้ชายนะครับในขณะที่ผู้หญิงนะครับผมจะอยู่ที่น้อยกว่า 50 ถ้าเกิดว่าพูดถึงหน่วยนะมันคือมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณมี mark เหล่านี้ครับผมที่ผมพูดไป 5 ข้อครับถ้าเกิดคุณไปเข้านะครับผม3ใน 5 ข้อให้รู้ไว้เลยว่าคุณเข้าสู่สภาวะ metabolic syndrome แล้วเรียบร้อยครับคือคุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของระบบเผาผลาญพังและเรียบร้อยนะครับและกำลังจะเป็นโรคเบาหวานนั่นเองครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้แบบนี้แล้วครับผมนะครับในเรื่องของ mark เลือดของคุณนะผมเกี่ยวเรื่องของสิ่งที่อยู่ภายในของคุณเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของค่าไตรกลีเซอไรด์ค่าไขมันดีค่าไขมันเลวความดันโลหิตต่างๆเหล่านี้ครับหรือแม้แต่ตัวของรอบเอวของคุณครับผมนะครับถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าเป็นแบบนี้แล้วนะครับคุณกำลังเดินทางเข้าสู่การจะเป็นโรคแล้วนะครับดังนั้นให้คุณนะครับผมเปลี่ยนถ้าเกิดว่าพลิกหน้าพลิกหลังได้เลยเนี่ยนะครับก็จะดีมากๆครับคือให้คุณหันมาออกกำลังกายซะให้หันมา cardio ให้หันมาดูแลเรื่องของอาหารแล้วก็ที่สำคัญเลยคือให้คุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบ 360 องศาได้จะดีมากๆครับผมทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะ reverse กลับมาได้ทันโอเคไหมเนี่ยตอนนี้จังหวะนี้มันอยู่ในภาวะที่คุณสามารถที่จะกลับมาสู่ความเป็นคนปกติได้ทันนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเดินทางเข้าสู่ภาวะเป็น pre-diabetic แล้วนะครับก็คือเป็นอาการที่แบบเริ่มจะเป็นโรคเบาหวานนะผมหรือว่าอยู่ในภาวะที่เตรียมตัวที่เป็นเบาหวานนะครับมันจะมีอาการที่สื่อออกมานะผมผ่านร่างกายของคุณดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งคือคุณจะมีอาการตาพร่านะครับอาการตาพร่าเกิดขึ้นจากการที่ตัวของระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงใช่ไหมครับและมันไปทำให้ เซลล์นะผมที่จอประสาทตาของเราเนี่ยนะครับมันมีความเสื่อมครับทำให้คุณมีอาการตาพร่านะครับอันนี้คือเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับผมอย่างที่2นะครับคือคุณจะมีอาการหิวบ่อยนะครับแล้วก็มีอาการกระหายน้ำบ่อยครับอาการหิวบ่อยเนี่ยนะครับผมเกิดขึ้นจากการที่ระดับน้ำตาลของเลือดของคุณนะครับมันเป็น roller coaster คือมันขึ้นแล้วก็มันก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงครับมันทำให้คุณรู้สึกหิวบ่อยและหิวตลอดทั้งวันและถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในภาวะที่หิวบ่อยและหิวตลอดทั้งวันครับคุณจะเข้าสู่วงจรอุบาทของการเป็น insulin resistance และสุดท้ายคุณจะเข้าสู่ภาวะของการเป็นเบาหวานได้เร็วมากๆเลยจากการที่คุณเนี่ยนะครับกินน้ำตาลเข้าไปเพื่อ fulfill ตัวเองใช่ไหมครับเพื่อทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเติมเต็มนะครับและน้ำตาลก็จะตกใหม่นะครับคุณก็จะกินน้ำตาลกลับเข้าไปใหม่นะครับเป็นวงจรแบบนี้ตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะครับผมและก็จะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะครับเป็นเดือนๆนะครับและสุดท้ายคือมารู้ตัวอีกทีคือคุณเป็นโรคเบาหวานไปแล้วในที่สุดนั่นเองครับอาการที่3ครับนั่นคืออาการที่คุณรู้สึกอ่อนล้าลงครับผมจากการที่ตัวของเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถดูดซึมตัวของกลูโคสแล้วก็ตัวของสารอาหารเนี่ยนะครับเข้าสู่เซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับทำให้การฟื้นตัวแล้วก็การที่เก็บกักพลังงานในรูปของไกลโคเจนพวกนี้ครับผมนะครับมันมีความผิดเพี้ยนไปนั่นเองครับผมมาในอย่างที่4ครับคืออันนี้คือจะออกมาที่ผิวมาที่ตัวของเราแล้วนะครับถ้าคุณเจอว่าที่ต้นคอตรงบริเวณ armpit นะครับหรือว่าตรงรักแร้ของคุณนะครับหรือว่าตรงหว่างขาตรงขาหนีบของคุณครับมันมีอาการดำเป็นปื้นๆนะครับให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้นะครับคุณกำลังเข้าสู่ภาวะ insulin resistance แบบที่จะเรียกว่าเต็มระบบแล้วนะครับมันไปสู่ผิวของคุณแล้วเรียบร้อยครับผมและอย่างที่5ครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าสู่ภาวะนี้นะครับบอกเลยว่าอันนี้คือเสี่ยงสุดๆนะครับคือมีอาการชาที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าครับคืออาการนี้นะครับมันเป็นอาการที่ตัวของน้ำตาลในเลือดนะครับมันไปค้างอยู่ที่ตรงบริเวณหลอดเลือดส่วนปลายของนิ้วมือนิ้วเท้าของเราครับมันเลยทำให้เรามีอาการชาและไม่ค่อยรู้สึกอะไรตรงบริเวณปลายนิ้วมือนิ้วเท้าของเราครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจออาการเหล่านี้นะครับให้คุณรู้ไว้เลยว่านี่คือ red alarm นะครับนี่คือเป็นสัญญาณแดงเลยครับเป็นแบบเหมือนสิ่งที่คุณแบบเป็นไฟแดงอะที่คุณจะต้องแบบเฮ้ยต้องหยุดแล้วล่ะ คุณต้องหยุดกินแล้วล่ะคุณต้องหยุดทำตัวแบบไม่ดีแล้วแหละนะครับผมไม่ดีในที่นี้คือเลิกทำตัวแบบเป็น sedentary อ่ะคือทำตัวเป็นฤาษีกินเลอยู่หน้าทีวีดู Netflix อะไรเงี้ยไถมือถือไม่ทำอะไรเลยไม่ออกกำลังกายเลยแล้วก็กิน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 อย่างเดียวเนี่ยนะครับผมอันนี้คือบอกเลยว่าควรต้องหยุดซะและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่มันยังทันนะผมมันยังทันแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเดินทางเข้าสู่ภาวะความเป็นโรคเบาหวานแล้วการแก้ไขมันจะโคตรยากผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันโคตรยากและต้องอาศัยกำลังใจและใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานครับผมเพื่อให้ร่างกายของคุณเนี่ยนะครับมันสามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติดังเดิมได้นั่นเองซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้โอเคไหมครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสังเกตเหล่านี้แล้วครับผมนะครับก็ลองเอาไปดูตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยอยู่ในภาวะ insulin resistance หรือเปล่าหรือว่าญาติพี่น้องนะครับผมคนที่เรารักนะครับมีภาวะนี้อยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีนะครับผมให้ช่วยเหลือเขาให้ทันท่วงทีครับแล้วคุณจะเจอว่า คนที่คุณรักแล้วก็ตัวคุณเนี่ยนะครับจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ยาวๆ แบบที่เรียกว่าไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเป็นโรคร้ายอะไรก็ตามครับผมนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ